รถพี่น้องเนี่ยนี่นะฝนเป็นหิมะนี่นะฝนตกเป็นหิมะพี่น้องเอ้ยบ่มีรถมิดกิลีอยูนโดดมีคันหนึ่งหน้าว่านทางไหนเด็แต่าจะแหลมนเขาจะโมเปกาดมันเป็นมื่อวันอาทิตย์นีรถแหลมกันซะก็สิตุ่มเลยฮัาฮ่าฮ่าแ้สิตุ่มเลยโอ้เห็นบนพี่น้องเนี่ยมิดซนูนี่นี่ในตู้ผสมคลีเมล่าเขาเลยนี่พี่น้อง ีของสว่างชาแนลมาแล้วมาแล้วมือนี้หิมะตกพี่น้องก็เลยออกมาถ่ายให้เบิงหน่อยหนึ่งนี่ออกมาถ่ายหูไปเอีออกวอ,อ,ก,อกคลิปโบนด์ไอคลิปดุ่นละนี่นี่มือนี้มันตอนเศร้าของวันอาทิตย์เพราะว่าใส่นี่ไม่ย่นยังมันหิมะตกจิ้กสือหัวนี่หิมะลงเอาสิถ่ายให้เบิงว่า, <c oughs> า,าหิมะตกเป็นเจเนียรพี่น,อน้องเนาะเพราะว่าเมื่อวานมุกกรนนี่มันเศร้าตกแล้วมันฮ้อนเลยมามือนี้ม,มาตกอีก สบายดีสว่างชาแนลมาแล้วพี่น้องบัได้ลงคลิปด้นละเป็นทิตแล้วมื่อนี้พอดีหิมะหรือว่านโนตกพี่น้องมื่อนี้เป็นมื่อวันอาทิตย์วันที่10เดือน3 2,004หรือ2,004น้องพี่น้องตื่นขึ้นมามือ่อวานนี้โอ้ตื่นสวยหน่อยนึ่งวันอาทิตย์หิมะตกพี่น้องแต่ว่าอากาศบันหนาวอ,อากาศสม,มนี้นะนี่เดิให้เบิง่งบรรยากาศอยู่หน้าบ้านเนาะ มากระล่างลงที่แรกมื่อสองเมื่อนมันห้อนหลายหิมะเขาเปื่อยเบิรดพี่น้องวันนี้มันนี่มันมาตกอีกเดือนสามยังตกอยู่นี่ให้มึงต่กอนกล่องว่าไงอยู่หน้าบ้านเราเนี่ยเบิดได้เห็นว่นี่มีกองอยู่หน้าบ้านให้เช่าแล้วในเมืองพักกิ้งข้างบ้านก็มีจริงๆมันเปื่อยเบิร์ดเรามันหากระตกเมื่อคืนนี้เี่พี่น้องสนุลงแล้วเด้ออยู่ทางแคนาดาเขาเนี่ยพูด หลังลงมือนี่นะเป็นมือวันอาทิตย์วันนี่นะเวลาแปดโมงครึ่งตอนเช้าพี่น้องนี่ตื่นมาน,นี่ยนะเห็นหิมะตกกันเลยว่าเก็บภาพไว้เพราะว่าคิดว่ามันเศร้ากันเลยพี่น้องคิดว่ามันเศร้าตกแล้วเพราะว่าสองสามมือก่อนหลังอากาศดีสุมสิบสุมสิบสองนน่ะหิมะหน้าบ้านเปื่อยเบิดน,นี่นี่วันนี้กลับมาตกอีกเนี่ยเขาเลยถ่ายไว้เบึงนะพี่น้องเนานะ ไอเอฟซี e ทั้งโสโปลาทั้งไทยเล่นเขาจะเบ,บิองวันนี้เด้มบือนี่หิมะลงอีกแล้วเดอ้อที่ทางรัฐกิเบกประเทศแคนาดาวอนซิวของไอ้นุ่มพรบออีบบยให้เบิองบรรยากาศหน้าบ้านพนี่น,อน้องนี่บนทางกับเปื้อนแบบเป็นขี้ตุ่มเลยพี่น,อน้องเขาได้ขึ้นขี่ตมมุ่มใช้เบิองได้จะดึงภาพที่ใกล้เข้ามาเบิองเป็นในเมืองบนทางรถแรนอย่างนี้มรถเขาแลนมานัาชักก็เลน่นด้วยขี้ตุ่มบ้านเขาเลยพูดนะพี่น,อน้อ,นอ,นองเบิองด้วยน่ะ ลังลงนี่นะเก็บภาพบรรยากาศให้เบึงแต่ว่ามันก่าบ,บวาหนาวไปเลยดอกเขาก็ยังนุ่งเสื้อธรรมดาเอ,อามาถ่ายให้เบึง้งไม่ได้หนาวไปเศร้าๆพี่น้องวันอาทิตย์บบมีรถมีลาอย่างนี่หน้าบ้านเขาที่ละเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบึงเนพี่น้องเดอ้ออย่าวาเดินนี่ยพูดมาเขาชิดึงภาพใ,ใกล้ๆเห็นนิ่มากขาก่อน,นี่าพูดพุดนะกำลังลงพี่น้องพวกนี้นะพุณนะ ตกเบิดมือเลยมื้้อนีวันอาทิตย์ตกหยุดมือแรงพุ่นละแต่ว่าอากาศบ่หนาวพี่น้องที่แรกมันหยุดไป2-3วันแล้วบ่มาตกคืนอีกวันนี่เบิ่งหนทางพุ่นละบ้านขี้ตุ๋มนี่บึงหน้าบ้านนะข่อยางเรสิกินนี่ข่อยนี่ว่าจีนเฮายางลงไว้พุ่นก็สิประมาณนี่หละพี่น้องโอ้ให้เบิ่งนี่สดๆเดละพี่น้องเด้อนี่ฝนเป็นหิมะนี่นะ ฝนตกเป็นหิมะพี่น้องเอ้ยบ่มีรถมิีกิรีอยู่โดนดมีคันหนึ่งหน้าว่านทางไหนดจ้าแหลมันเขาจะมบรรยากาศเลยมันเป็นมื่อวันอาทิตย์นึงนี่แรงแต่ฉันก็ขึ้นตุ่มเลยฮ่าฮ่าฮ่าแ้ฉันก็ขึ้นตุ่มเลยโอ้เห็นบนพี่น้องนี่เม็ดซนุ่นนี่นี่โต๊ะโปรเซสเซอร์กล้องอะไรนี่นี่บึงภาพทั้งไก่วนในบึงทั้งไก่นี่ฮักเราจะออกไปมันตกเปียกฮักเลยอยู่หน้าบ้านแถวไทยซิ แต่ว่าเสดงเบื้องจะลดเขาเพราะว่ามันตกใช่แล้วมันเปื่อยนี่นี่ขันมันหนาวนะมันบบเปื่อยอันนี้มันตกแล้วมันเปื่อยออกเขาเพต้องได้กวดเนี่ยถ้าฟังเบื้องเอาจิตกคนจากงูเบืงจิไปท้ายหลังบ้านให้เบื้องน่อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะโอเคบรรยากาศจุดหลังบ้านเอฟซีไอพุ่นอะเมื่อวานนี่ระแห้งเตืนตื่นมุสาวมหิมาลงข่าวอีกละวกาลัง็ขึ้นว่าสิไปเมี่ยนถังเมี่ยนถังหมกพริกหมกเขื่อนซะเนาะ เลยปล่อยหกคือเกา่าชี่น้องนี่นี่หลังบ้านไอ้หนุ่มไปด้วยดึงเขาไปใกล้เบื้องคุณอันนั้นเฮือนน้อยเก็บเครื่อนคือเบ้องคุณอยู่ใกล้คุณนี่มาลงมาอีกแล้วสโนว์ตกอีกเขาก็เลยว่าห้อยปล่อยไปสักกอนว่เราต้องไปใกล้เพิ่นนี่พูดหลังบ้านเขานะ่ะปลูกกุ้งกหนึ่งนี่ข้ามหมกทัวถ้าเบิ้งเอานี่รีวิวบรรยากาศที่เบิ้งว่าหลังบ้านเขาเนาะถ่ายหน้าบ้านนะ่าเป็นที่ละคือว่ามื้อนี้มันอากาศ ใส่หิมะหรือว่าสนุ่เปลยบุตรราชศรีไทยงามง่ามาอีกซีบึงมือนี่โต๊ะรูมังอีกอีกซีนเนาะเอาสร้างมันละรีวิวให้บึงน้อยนึ่งพอไปลงคลิปดุนละกระชิบประมาณนี่น่ะหลังบ้านของกันนาสว่างชาแนลของพี่น้องเด้อนี่อันข้างบ้านของฝรั่งข้างนี้กับฝรั่งติดกันอยู่ในนึงนี่ข้างมันหลังบ้านเขาคลิปบรรยากาศภาพในบึงดึงเขาใกล้ๆให้เขงอีกบ้านนึงคุณซุดหัวเสาไฟฟ้าบุญละคุณเงินน้อยอยู่คุณดึงม่อีกแค่ใกล้ในนี้คุณเงินน้อยเลยไก่ตื่น สาวแมทพ,พุ่นแล้วไปนนี่พี่น้องพุดมีชิปแมทพ่นแล้วพูดกว้างหลังบ้านนะปลูกพักปลูกเนี่ถ้าเบิ้องอีกเดือนสองเดือนก็นโอ้ทิฏฐายงามๆให้เบิ้องอ้าวเจ้ากุมาติดตามมึงไอ้นุ่มเพล่บอยหรือว่าวงดนตรีเขาสว่างชาแนลเาตลอดโอเคโอเคคลิปนี้ก็สิป,ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะขอบมกขอบใจที่ว่าติดตามชมสวา Channel, ่างชาแนลเขาเขาก็ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นทิฏแล้วเนาะเพราะว่าเขาลิ่นติเลี่ยวหลายเนะี่ยมื่อกี้เห็นหิมะมันตกมันหยุดไปหลายมื่อแล้วเขาเลยมาถ่ายให้เบิ้องอ้า ถ้ามีอย่างสว่างชนเนลติดตามมึงเขาก็ขบใจที่ว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามต